โอ้ โอ้ ซึ่งมันจะต่างจาก mood ของธี่หยดภาค 1 ที่จะเน้นแบบขนลุก
แต่ การเล่าเรื่องมันจะเข้มข้นขึ้นนะ ก็
คือบ่แม่นหนังสั้นเด้
แม่น
เออ เพราะว่าคัน
คือจะเป็นซีรีส์ มันเหมือนยกผีพื้นบ้านเข้าไปอยู่ในแบบความทันสมัยอยู่ สบายดี มื้อนี้มาพบกับพวกเฮา จุดจีส่วนเบิง
ส่วนเบิง
เออ เนาะ มื้อนี้บ่มีเอื้อยตุ้ม ทุกคนก็น่าจะเดาออกแล้วว่าแบบเฮามาเบิ่งหยัง <laughs> แอบแซวหน่อยหนึ่งเนาะ เนาะ ก็คือแบบหากะปล่อยมาสดๆเลย คือตัวอย่างเทรลเลอร์ของภาพยนตร์ธี่หยดภาค 2 เย้ ซึ่งใส่ว่า The Final Trailer กับ Final สุดท้ายแล้ว ซึ่งธี่หยดภาค 2 นี้คือขึ้นโฮง IMAX นำเลยทุกคน
อุ้ย อยากไปดู
โอ้ งั้นไปเบิ่งเลยไหมล่ะ เพราะว่าจากตัวอย่างที่ทำอิดคือแบบ
ยังงงๆอยู่เนาะ
เออ เนาะ ไปค่ะ กดเลย
ค่ะ
เออ
แอร์
แอร์ รีโมทอยู่ไหน
นู่น
เสียงสิวะ
เออ เสียงมันเข้า
เฮาต้องปิดเหรอ บ่หนาว
ต้องปิดสวิตช์เนาะ
ใช่ ต้องให้มันนั่นไปอยู่ทางเทิงก่อน เออ
ได้บ่
ได้อยู่
โอเค ไป
ขอใช่ไหม ซาวด์แทร็ก
เข้ากับบรรยากาศ
ใส่ภาษา
อังกฤษแล้ว
โอเค อ๋อ มันมีอังกฤษอยู่นี่แล้ว
อ๋อ โอเค เฮาก็ปิด จั่งใดมันซ้อนทับกัน
ใช่
อ๋อ มันเขียนว่าซับอังกฤษ
มันซับในตัว
ให้เย็นเหมือนฟัก ให้หนักเหมือนหิน อยู่กินกันจนแก่เฒ่านะลูก
พอน้องกูไปแล้ว
โอ้ย
อย่าเอามาคืนแล้วกัน ผมจะรัก จะยกย่องให้เกียรติหยาด
อ๋อ มีตัวละครใหม่มาอีก
ความตายจะมาพรากเราจากกันครับ
เมื่อไหร่มึงจะเลิกทำตัวเป็นหมอผีสักทีวะ ชาวบ้านแถวเนี้ยเขาคิดมึงเป็นบ้าไปแล้ว
เรื่องมันก็ผ่านไป 3 ปีแล้ว
ลุงพุฒก็บอกเองว่าไอ้ผีตัวนี้มันอาฆาต ยังไงมันต้องกลับมา
กูกับไอ้ยอดคิดเหมือนมึง ว่าทุกคืนเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่รอบบ้าน คอยจับจ้องพวกเราอยู่
เชี่ย ขนลุก
พี่ยักษ์สัญญากับยี่ก่อนนะว่าพี่ยักษ์จะกลับมา
ได้สิ พี่สัญญา
ยี่
อย่าไปสนใจมัน
โอ้ ດຽວມາເປັນ
คนอย่างมึงถ้ามันแน่จริงอ่ะ ทำไมมึงถึงปล่อยให้น้องมึงถูกผีห่านั่นแดก กระจอกชิบหาย
น้องสาวกูเพื่อนเล่นมึง
มึงว่ากระสุนของมึงจะทำอะไรกูได้ ไอ้เหี้ยยักษ์
อุ้ย
พายุหนักขนาดนี้พี่ยักษ์จะมาได้ไหมเนี่ย
งานแต่งน้องมึงทั้งทีมันต้องมาอยู่แล้ว
อุ๊ย รู้สึกบ่ดีเลย
ถ้าแย้มยังอยู่ด้วยก็คงจะดีเนาะ แม่ ทำไมเราไม่ลงไปข้างล่างอะ
โอ้
โอ้
อุ๊ย
ไม่น่าเข้ามาเลยกู ตายห่ากันทุกคน
อุ๊ย
ไอ้สัตว์มันเลื้อยงูไปแล้ว
แม่
ยี่อยู่ไหนลูก
โอ้ย
อีผีเหี้ย มึงเอาลูกกูคืนมา
แม่ ช่วยยี่ด้วย
ยี่
อุ๊ย
เจ๊
ฮะ
เอาแย้ม
เจ๊
แย้ม
แย้มทรมานเหลือเกิน เจ๊ช่วยแย้มด้วยนะ เจ๊จะช่วยแย้มยังไง
โอ้ย
แย้มอยากได้ร่างเจ๊ เอาร่างเจ๊มาให้แย้มนะ
เอ้า บอก
แย้ม
แย้ม ทำไมเธอกลับมาล่ะแย้ม
อยู่จากเหงือกวัวดี
เออ
ๆ คนละแย้มอะ
เออ โอ้โห ก็คือแบบ อึ้งอยู่นะ
มูดละเรื่องกับ
คน เออ คนละเรื่องเลยกับทีเซอร์ 1 มันมีตัวละครหลายขึ้น แล้วมีการแบบเล่าเนื้อเรื่องเข้ามาหลายขึ้น ซึ่งก็คือที่เฮาเว้าไปในโตทีเซอร์ 1 เลยว่ามันแบบมีความรุนแฮงหลายกว่าแบบจัมป์สแกร์เป็นตาย้าน เห็นฉากที่มันแบบตีกันหรือฉากที่มันมีของมีคมแทงจุบๆจับๆ เยอะมาก เสียวมาก เออ ซึ่งมันจะต่างจากมูดของธี่หยดภาค 1 ที่จะเน้นบรรยากาศที่แบบชวนให้เฮาหลอน
เออ สยอง
เออ ชวนสยองสยอง แต่อันนี้จะมีแบบสยองอยู่ แต่มันจะมีมูดของความแบบ
จัมป์สแกร์
แอคชั่นขึ้นมา
แอคชั่น มีสู้กันอีกแล้ว
ใช่
เยอะอะ
แล้วผีอยู่ในป่าคือมาเป็นฝูงจ้า
เขาเจ้าเข้าป่านั่นเด้
ป่าอีหยังเกาะ
บ่จื่อแต่ป่าผี
บ่จื่อ ฮู้แต่ป่านั้นมันจะมีแต่แบบเป็นแหล่งที่มันแบบอาศัยอยู่หลายๆ
แต่น่ากลัวอยู่นะ ฟ้าโถ
ขนลุก
แต่เฮามักได้โตนี้หั้นนะ แบบรู้สึกแบบ ການເລົ່າເລື່ອງ ການເລົ່າເລື່ອງມັນຈະເຂັ້ມຂຸ້ນຂຶ້ນນະ ແບບມັນມີການຈຳສະແກແບບ
ມັນປົກກະຕິຢູ່ແລ້ວ
ມັນຈຳສະແກແບບມີການເລົ່າເລື່ອງທີ່ແບບວ່າໃຫ້ໜ້າສົນໃຈວ່າສາກນີ້ມັນເກີດອີ່ຫຍັງຂຶ້ນ ຜີຈຶ່ງມາ ສາກນີ້ເປັນຫຍັງຜີ ບຸກຄົນໃໝ່ມາ ແມ່ນການທີ່ແບບວ່າປາກົດມາຫັ້ນນະ ທີ່ແບບວ່າມີເລື່ອງລາວກັບເຊື່ອມຕໍ່ກັບຜີບໍ່ຊີ້ນະ ແບບມັນຊິແບບໃຫ້ເຮົາຮູ້ພູມຫຼັງອີ່ຫຍັງຫຼາຍໆຢ່າງຂອງຕົວລະຄອນອື່ນໆຕື່ມຫັ້ນນະ.
ແມ່ນໆໆ.
ມັນໃຫ້ຄວາມຮູ້ສຶກຄືບໍ່ແມ່ນໜັງສັ້ນເດ້.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າຄັນ
ຄືຈະເປັນຊີຣີອະ.
ຈາກເລື່ອງ
ຄວາມຮູ້ສຶກຄື
EP 1 ເນາະ ມັນຈະເປັນ วัน EP 1.
เห็นไหม
ແມ່ນບໍ່ ຄື
ທີເຊີທີ 1.
ທີເຊີ 1.
ຄືແບບເປັນການໄປຕາມລ່າເສືອສະໝິງ ແລ້ວແບບໄປຄົ້ນເອກະສານ.
ແມ່ນບໍ່ ມັນແບບຕົ້ນກຳເນີດມັນແມ່ນຢູ່ໃສ ໂຕໃດ.
ບໍ່ແມ່ນຕາມລ່າເສືອສະໝິງວ່າ ແຕ່ຕາມລ່າຜີໂຕໜຶ່ງ.
ໂຕອີ
ແລ້ວຕ້ອງໄດ້ເຂົ້າໄປປ່າ ແມ່ນ ແລ້ວກໍໄປເຈີທີ່ແບບຢີທີ່ຖືກແປກໆຕອນ
ເຂົ້າ
ຄືຖືກເຂົ້າຕອນທ້າຍຢ່າງເงี้ຍ.
ແມ່ນ.
ມາໂຕນີ້ຄືຄົນລະເລື່ອງກັນ ຄືເປັນ
ຄືແບບໂຕນັ້ນຖ່າຍເພື່ອມາຖ່າຍເປັນທີເຊີຊື່ໆ ພໍໂຕນີ້ໜ້າຈະເປັນມາຈາກເນື້ອເລື່ອງ
ເລີຍອະ.
ມາຈາກເລື່ອງຈິງແລ້ວ ໝາຍເຖິງແບບເຮົາຈະໄດ້ເຫັນຢູ່ໃນໂຮງຈິງໆ ໃນຊີນໂຕນີ້.
ຄືເປັນ
ເນາະ ຄິດຄືກັນ
ຕອນຂອງຢາດຈັ່ງຊີ້ນະ.
ໃຊ່.
ອຸ້ຍ.
ແລ້ວຢີກໍຄ່ອນຂ້າງມີບົດຫຼາຍຢູ່ໃນເລື່ອງນີ້ກະເນາະ.
ແລ້ວແບບເຫັນໃນປ່າເນາະ ແບບກໍຍັງມີສາກໄຟ ແຕ່ຮູ້ສຶກວ່າໂຕຕັດຕໍ່ໂຕເນີ້ຍ ອັນນີ້ຮູ້ສຶກແບບຢ້ານກວ່າໂຕທີເຊີ ຕອນທີ່ຢູ່ໃນປ່າ ຫຼືວ່າຕອນທີ່
ຢູ່ໃນເຮືອນນະ.
ຢູ່ໃນເຮືອນນະ.
ໂອ້
ເພາະແບບຈັບມືແບບ
ຈັບມືຢູ່ດີໆ ຫັນໄປແບບ ເອົ້າ ເປັນໃຜ? ແລ້ວແມ່ກໍຕາມຫາລູກ ແຕ່ຄົນທີ່ໂດດລົງມາພັດບໍ່ແມ່ນນະ. ອັນນັ້ນມັນເປັນຕາຢ້ານຈິງນະ.
ໃຊ່ ແລ້ວແບບໄປທຳ ຢ່າງວ່າແບບເລື່ອງເງິນ ຈັດງານແຕ່ງງານ ແລ້ວຢູ່ໂຮງແຮມ.
ใช่
แต่
แล้วผีมันตามไป
โรงแรมเหมือนไม่มีคนเลยนะแม่
ใช่ ฉันกำลังจะคิด
จัดงานแต่งงานอยู่ບ່ອນນັ້ນเหรอ?
ແລ້ວມັນມີການເກີ່ນນຳມາວ່າແບບ ຊີນກ່ອນຈະໄປຮອດງານແຕ່ງຈະມີໂຕນະເດດອະ ຍິງ ຄືກັບຈະຍິງຕົວເອງ. ແລ້ວຕັດພາບໄປທີ່ສອງເອື້ອຍນ້ອງນະວ່າແບບ เขาจะมางานแต่งของพี่ด้วยไหม
ແຕ່ວ່າ
ແລ້ວຕັດຊີນແບບຫຼອນໆ ฉันเลยคิดแบบ อุ๊ย มันจะเล่าแบบนี้จริงเหรอ?
ແຕ່ວ່າກ່ອນໜ້ານີ້ຫັ້ນນະ ແຕ່ຊີນທຳອິດຫັ້ນນະ ມັນເວົ້າຮອດງານແຕ່ງຂອງຢາດເລີຍກ່ອນເດ້ວ່າ ແລ້ວນະເດດມາແບບມອມແມມຫັ້ນນະ ກໍເລີຍເກັດວ່າມັນມີກ່ອນຫຼັງຈັ່ງໃດຫັ້ນນະ ຫຼືວ່ານະເດດລອດມາຈາກຈຸດນີ້ມາໄດ້ແລ້ວມາບໍ່
ຫຼືວ່ານະເດດນະຕາຍແລ້ວ ແລ້ວມາໂຜ່ມາໃນສະພາບນັ້ນບໍ່ ອັນນີ້ເຮົາຍັງບໍ່ຮູ້.
ແລ້ວທຳມະດາຈະມີອັນພີ່ຍັກປົກປ້ອງນ້ອງເນາະ.
ใช่ แต่ຮອບນີ້ຄື
ແບບ
สาวๆ ลุยเอง
ໂອ້
แรงมาก แล้วตัวละครใหม่ที่แบบโผล่มาก็เหมือนจะຖືກผีเຂົ້าอีก
ຄືໂຕແລກຫັ້ນ ມັນຢູ່ໃນປ່າ ຢູ່ໃນອັນແບບບ້ານ ແລ້ວກໍຢູ່ແບບທົ່ງນາປ່າເນາະ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ແບບຢູ່ໂຮງແຮມ ກໍສຽວອີກແບບໜຶ່ງເລີຍອະ.
ใช่ มันเหมือนยกผีพื้นบ้านเข้าไปอยู่ในแบบความทันสมัย อยู่ในตัวเมือง จะมีการเล่าที่มันแบบแปลกไปอีก ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຖິ້ມລາຍເສັ້ນຂອງຄວາມແບບຊົນນະບົດ ຫຼືວ່າແບບພື້ນບ້ານອະ ກໍຍັງມີຢູ່ສາກທີ່ເປັນແບບນັ້ນ.
ໃຊ່ ອັນນີ້ຢາກຖ້າເບິ່ງແມ່ນສາກຕອນເຂົ້າໄປໃນປ່າ.
ใช่ ເພາະຮູ້ສຶກວ່າໃນປ່າມັນໜ້າຈະເດືອດດີອະ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ໃຊ່
ຄືຊິຫຼອນ.
ໂອ້
ໂຕສາກທີ່ແບບລາກຄົນແລ້ວຄົນເຫັນຂາແບບ ໂອ້ຍ คิดได้ไงอ่ะ ໂອ້ຍ
ກັບຊີນເຂົ້າປ່າທຳອິດເລີຍທີ່ແບບໄມ່ຕ້ອງໄປຊ່ວຍມັນອະ ແລ້ວຢູ່ດີໆເງີຍໜ້າຂຶ້ນມາເປັນຜີ.
ນັ້ນແຫຼະ ອັນນີ້ກໍເປັນຕາຢ້ານ.
ເປັນຕາຢ້ານ ເປັນຕາຢ້ານ.
ປ່າແບບເຮັດດີຂະໜາດເລີຍ.
ແມ່ນ ແລ້ວຜີມີຄວາມແບບເຈົ້າເລ່ມາກ.
ໜູຊອບນະ ມີຄວາມແບບ ຮູ້ສຶກວ່າຕອນເປັນຄົນຊິເປັນແບບໃດ ແລ້ວຕອນຜີ ຄວາມເຈົ້າເລ່ຂອງຄົນເດ້ ກ່ອນທີ່ແບບມັນ
ກ່ອນທີ່ເຮົາຈະຕາຍໄປຫັ້ນນະ ມັນຍັງແບບຄົງຢູ່.
ດ້ວຍຄວາມທີ່ແບບ ອັນຕາມທີ່ທິດສະດີເຂົາເຈົ້າເວົ້າວ່າ ແບບກ່ອນທີ່ຈະເປັນວິນຍານ ເຮົາກໍຕ້ອງເປັນຄົນມາກ່ອນ ວ່າຄົນ
ແມ່ນໆໆ
ຕາຍໄປ ມັນກໍຈະເປັນວິນຍານຫັ້ນນະ ແລ້ວຄົນແບບນັ້ນກໍນິໄສກໍຊິໄປຕາມ
ຍັງເປັນຄືເກົ່າ. ສຸດທ້າຍຜີມັນກໍເບສມາຈາກຄົນກ່ອນອະ.
ເຮົາກໍເລີຍຮູ້ສຶກວ່າມັນຈິງອີ່ຫຼີ ແຕ່ແບບວ່າບາງທີອັນ ການທີ່ເຮົາເຫັນວິນຍານນະ ອາດຈະເປັນຈິດໃຕ້ສຳນຶກທີ່ເຮົາແບບເປັນຄົນແບບນັ້ນ ຫຼືຫຼອນການທີ່ເປັນແບບນັ້ນນະ ແບບຕົວຕົນອີກມິຕິໜຶ່ງຂອງ
ມັນໂຜ່ມາໃຫ້ເຮົາເຫັນຊື່ໆ.
ແບບ
สันดานยังไงก็เว้ย
ใช่ มันเหมือนแบบเห็นตัวเองอีกร่างหนึ่งอะ ຫຼືອີກແງ່ໜຶ່ງຄືແບບ ຜີວິນຍານທີ່ເຮົາເຫັນອາດຈະເປັນຄົນທີ່ແບບຕອນເປັນຄົນອາດຈະແບບມີນິໄສອີ່ຫຍັງບາງຢ່າງທີ່ລິງກັບເຮົາ ຄ້າຍໆພວກເຮົາ ເຮົາເລີຍເຫັນເຂົາ.
ก็เป็นไป
ก็เป็นไปได้
แล้วก็ภูมิหลังที่มาด้วยกัน
ເນຍ ອາດຈະເອົາໄປເລົ່າໃນເລື່ອງກໍໄດ້ ທີ່ມັນຟີລແບບ ເປັນຫຍັງຜີໂຕນີ້ມັນຄືຍັງວົນວາຍກັບຄອບຄົວນີ້ຢູ່.
ພູມຫຼັງອີ່ຫຍັງເນາະ.
ພູມຫຼັງມັນເຄີຍໄປເຮັດອີ່ຫຍັງໄວ້ ເຄີຍມີອີ່ຫຍັງທີ່ມັນແບບຜູກມັດ ຫຼືກ່ຽວຂ້ອງກັນ ມັນຕ້ອງມີແນວລິງໄງ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ມັນກໍມີກຳຕໍ່ກັນ.
ເນຍ.
ແລ້ວມັກການທີ່ເຂົາເຈົ້າແບບ ຄືໃນธี່หยดໂຕນີ້ມັນນັ້ນຈະ ອັນธี่หยดໂຕທີ 1 ຫັ້ນ ມັນຈະເວົ້າເຖິງບັນຍາກາດແບບຊົນນະບົດອີສານ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ໃນໂຕເນີ້ຍຄືລວບລວມ ຄືເຮົາ ອັນນີ້ມັກຟັງ The Ghost Radio ແລ້ວແບບຈະເລື່ອງຂອງເສືອສະໝິງບໍ ເລື່ອງຂອງໂຮງແຮມ
ໂຮງແຮມ
ຜີສິງບໍ ເລື່ອງຂອງອີ່ຫຍັງຫຼາຍຢ່າງ ມັນຄືມັນມາລວມ ແຕ່ໃຫ້ເຮັດໃຫ້ເຮົາແບບເຫັນເປັນພາບຫັ້ນນະ. ຄືແບບເລື່ອງຂອງເສືອສະໝິງເນາະ ກໍເຫັນເປັນພາບເລີຍວ່າ
ໃຊ່
ຄົນມາກາງຄືນເຮົາບໍ່ລົງຈາກ
ບໍ່ລົງຈາກຫ້າງ ບໍ່ລົງຈາກບ່ອນ
ແມ່ນ
ບ່ອນສູງໆ.
ແບບ ແລ້ວມັນເຮັດອອກມາເປັນພາບໄດ້ດີຫັ້ນນະ ແບບມັນຄຸນນະພາບດີເລີຍແຫຼະ ແລ້ວກໍໄດ້ຄວາມສະຫຍອງ.
ແມ່ນ.
ໂປຣດັກຊັນດີມາກ.
ໃຊ່ ເລື່ອງພາບເລື່ອງສີ ຄືມັນສວດ ມັນໄປກັບບັນຍາກາດ.
ແມ່ນ. ເພາະວ່າໜັງຜີ ບາງໜັງຫັ້ນເອຟເຟັກໃສ່ຫຼາຍ ຫຼືວ່າເມກອັບໄດ້ ແຕ່ເຂົາເອີ້ນຫຍັງ ການແພລນ ຫຼືວ່າ
ມູຟເມັນຂອງກ້ອງ
ນິໄສ ຫຼືວ່າຕົວ ເຂົາເອີ້ນຫຍັງ ມູຟເມັນຂອງກ້ອງ ຫຼືວ່າການ ເຂົາເອີ້ນຫຍັງ ຕົວລະຄອນຂອງຜີບາງເທື່ອມັນເບິ່ງບໍ່ຣຽວຫັ້ນນະ ຫຼືວ່າເບິ່ງບໍ່ໄດ້ແບບສະຫຍອງຂົນລຸກຫັ້ນນະ.
ມັນແຄ່ແບບໂຜ່ມາຫຼອກແບບໂງ່ໆ ແລ້ວກໍຈົບ. ແຕ່ອັນນີ້ມັນມີຫຼອກຫຼໍໄງ. ມີມິຕິຂອງຜີ
ມີຫຼາຍອັນໃນມິຕິຂອງຜີ ແບບເຢັນເຍືອກຫັ້ນນະ.
ใช่
ມັນມີຕົວນີ້ໃນຈັກກະວານธี่หยดທີ່ຖ່າຍທອດໄດ້ດີ ແລ້ວມັນເຮັດໃຫ້ຄົນເບິ່ງມັນຮູ້ສຶກຢາກຈະແບບ ມັນຮູ້ສຶກຢ້ານຜີຕົວນັ້ນ.
ແລ້ວຈະກາຍເປັນແບບ ເຮົາຈະຄາດບໍ່ເຖິງເລີຍວ່າຜີມັນຈະຫຼອກເຮົາແບບໃດ ດ້ວຍຄວາມທີ່ມັນມີຄວາມຄິດເປັນຂອງຕົວເອງ.
ແມ່ນ ແຕ່ຄັນຜີທີ່ແບບເຮັດໃຫ້ມັນຄືຄົນເກີນໄປ ແບບສະຫຼາດຄືຄົນເກີນໄປ ແລ້ວເຮົາຈະເລີ່ມແບບ ມັນຈະສູນເສຍຂອງຄວາມເປັນຜີໄປ.
ແມ່ນໆໆໆ.
ເພາະວ່າມັນຊິແບບມາລົມກັນເຈລະຈາກັນ ມັນໄມ່ໃຊ່ແລ້ວ.
ມັນໄມ່ໄດ້ ມັນຕ້ອງລົມດ້ວຍເຫດຜົນບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ແຕ່ມັນມີຄວາມແບບບ້າລະຫ່ຳ ຄວາມທີ່ບໍ່ມີຕັກກະ. ຄືຜີບ້ານະ.
ໃຊ່ ຄືຄົນກັບຜີບ້າຕີກັນ.
ມັນຕົວເນີ້ຍທີ່ມັນຮັກສາໄດ້ດີໃນธี่หยด ມັນກໍເລີຍ ເວລາເຮົາເບິ່ງແລ້ວເຮົາຈະບໍ່ຮູ້ເລີຍວ່າຜີຕົວນັ້ນມັນຊິຣີແອັກ ຫຼືວ່າຊິເຮັດອີ່ຫຍັງຕໍ່.
ອີ່ຫຍັງຕໍ່.
ใช่ ມັນກາຍເປັນເຮົາຄາດເດົາບໍ່ໄດ້ໄງ.
ใช่ มันก็เลยเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เรื่องธี่หยดมันน่ากลัว
น่าสนใจ
ตัวละครของผี ใช่ ແຕ່ຜູ້ທີ່ມັນແບບຄ້າຍໆແບບເຈລະຈາລົມກັນແລະແກ້ງຫັ້ນ ຈະແມ່ນຜີໂຕທຳອິດຂອງຊື່ຫຍັງເກາະ ນ້າຊ່ວຍ ຜີອັນ ຜີປອບຫັ້ນນະ.
ຜີປອບໂຕທຳອິດເລີຍ.
ໂຕທຳອິດຫັ້ນນະ ມັນຈະແບບ ມັນຕັ້ງໃຈແກ້ງເລີຍ ມັນຕັ້ງໃຈ ມັນຈະມີແບບການລົມກັນ ແຕ່ຜີໂຕອື່ນໆທີ່ມາໃນປ່າ ທີ່ຮູ້ສຶກວ່າເຮັດໄດ້ດີເລີຍແຫຼະ.
ໃຊ່ ແລ້ວກໍອີກອີສເຕີເອັກໂຕສຸດທ້າຍ ຊີນສຸດທ້າຍເລີຍຄືຍ້ອຍ ແย้ມ.
ແย้ມ.
ແย้ມກັບມາ.
ຊຶ່ງເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ວ່າແມ່ນແย้ມແທ້ບໍ່ ແບບເປັນພາບແບບຫຼອກລວງໃຫ້ຢາດຕາຍໃຈຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ ກໍບໍ່ຮູ້ອີກ ເພາະມັນເຈົ້າເລ່ເດ້.
ມັນເຈົ້າເລ່ໄງຜີອະ. ຄືແບບຢາກໄດ້ຮ່າງກໍເລີຍແບບ ໂອເຄ ເອົານ້ອງມັນນີ້ແຫຼະມາ.
ຫຼືວ່າອາດຈະເປັນແย้ມจริงๆก็ได้ที่แบบต้องหาตัวแทนเพื่อให้ตัวเองแบบ
หลุดพ้น
หลุดพ้น
เนี่ย อันนี้ก็น่าสนใจ
ใช่
โห
ແຕ່ໃນທີເຊີແລກແມ່ນຢີ
ຢີໂດນ. มันจะหลอกเราหรือเปล่า แต่อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่องแท้แล้ว โตสุดท้ายเนี่ย
มันน่าหลอกนะ น่าจะแบบตัดสับมาให้เรางงนิดหน่อย
ให้เฮางง โห แต่ที่น่าตื่นเต้นคือมันลง IMAX ไง
ได้ ต้องไปดูแล้วล่ะ เก็บตังค์ก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ ค่าเดินทางก็แพงอยู่
ແຕ່ກໍດີ ອັນນີ້ເຄີຍໄປເບິ່ງອັນ IMAX ແຕ່ດົນແລ້ວ ກໍແບບປະສົບການດີ ມັນກໍສົມກັບ IMAX ເລີຍໄປ.
ໂຫ.
ແບບມັນຊາວຫຍັງຕ່າງໆ ຄັນເບິ່ງธี่หยด IMAX ນີ້ກໍຄືວ່າແບບ
ນັ້ນແຫຼະ.
ຕຶງໆ ຕັງໆ.
ແລ້ວມັນຄວາມແບບເປັນມີແອັກຊັນນຳໄງ. ມັນອາດຈະ
ມັນຈະພິເສດ ມັນຈະຕ່າງຈາກ
ໜັງຜີທົ່ວໆໄປດ້ວຍ.
ໃຊ່.
และต่างจากโฮงอื่นด้วย
อยากลองสักครั้งอ่ะ
อยากลองสักครั้งเก็บตังค์ก่อนนะคะ
ใช่ค่ะเข้าวันไหนนะฮะ
วันที่ 10 เดือน 10
วันที่ 10 ตุลา
อืม10
อันกับโทนสีที่แบบเคยแบบเบิ่งหนังผีเนาะแบบพวกอันที่ว่ามีสีแดงพวกจำหั้นนะเขาเจ้าสิลิ้นสีแรงนะแต่ธี่หยดน่ะบ่ได้ลิ้นสีแรงปานนั้นหั้นนะแล้วแบบเฮารู้สึก smooth แรงแหละกับโทนสีเย็นหรือว่าโทนสีอยู่ในป่าหรือโทนสีธรรมดาที่แบบอยู่อั่น
อืม อ่า อ่า อืมอืม
แบบตอนอันที่แบบอยู่แนวนี้หั้นนะเอออยู่โรงแรมหรือว่าอยู่นอน
โรงแรม บ้าน
เออเรือนบ้านหั้นน่ะหน้าบ้านบ่อิหยังหั้นน่ะสีมันก็รู้สึกว่ามันสีปกติสีโทนอุ่นโทนร้อนคือเนาะเราอยู่
อืม ทั่วๆไป
ทั่วๆไปหั้นนะเขาเจ้าปรับได้โอเคได้เรารู้สึกว่า
อืม
แบบมันเบิ่งคือใกล้โตเฮา
เรามัก
อ่า
แม่นมันแบบมันเบิ่ง smooth แรงหั้นน่ะแบบ
อ่า
มันบ่ได้ซูดซาดแบบลิ้นสี
บ่ได้แฟนตาซี
เออแรง
อืม
เออ
หั้นน่ะ
หรือว่าบ่ได้ drop แสงลงจนเกินไปเออ
เออแม่นๆๆ
อืม
เออแม่นหนังผีหลายๆเรื่องมักแบบ บ่เปิดไฟอะ
ใช่ๆ
เอออยากแซวอยู่
แล้วก็อันสีแดงๆน้องเคยเบิ่ง trailer ตัวหนึ่งอยู่แบบโอ้โฮ
มันแดงมากเลยใช่ไหมมันก็
มันแดงมากแบบ
อืม
เลยดูไม่เรียว
เออมันเกินไปหั้นน่ะมันเล่นสี
อ่า
อืม
แดงเกินไปเราบ่โอเคแต่ตัวนี้โอเคอยู่
อืมอืม แม่นๆเออใช่ production มันดี
มา
อืม
แบบเบิ่งธี่หยดเป็นตัวอย่างในแต่ละองค์ประกอบของเขาเจ้าวิธีที่เขาเจ้าเขียนบท
อือๆๆๆ
โอ้ใช
ของผีออก่มาหรือว่าฉากมุมกล้องสีคืออินเว้านะ
อือๆๆ
อืมอืมอืม
อืม
คือมันแบบสมบูรณ์เลยอ่ะ
อืม สมบูรณ์เออ
ใช่
มันลงโตเลย
ใช่มันจะโบเยอะเกินไปแล้วก็โบน้อยเกินไป
เออ ใช่บ่แฟนตาซีเกิน
อา
ใช่
อืม
อืม
เออนั่นสิ บางทีมันก็บ่จำเป็นต้องใช้แบบเอฟเฟกต์อิหยังที่มันเกินจินตนาการไปไกลหลายขนาดนั้นก็ได้
แม่
อืม
ใช่
อืม เออใช่
อืม อยากดูแล้ว
ใช
ใช
คอหนังผีนี่
่
่
แบบคงต้องชอบแน่ๆเลยเพราะมัน
เออ
รวมค็อกเทล
หนัง Hotel
รวมค็อกเทลมากเข้าป่า
ค็อกเทลจิกอันเนี้ย เข้าป่าโรงแรมอยู่ในบ้านโอ้
เข้าป่า เออ
อาโอ
มีหมดค่ะ
เออ
้ครบเครื่องในเรื่องเดียวมาก
เนี่ย
เออไปไหนก็เจอจ้า
อาอุ๊ย
อืมแล้วแบบเป็นแบบนักสืบหน่อยหนึ่งตัวนี้ตามห้อยหา
อามีการตามหา อืม
ผีปอบตัวทำอิฐ
อืม
อา
เออ
อืม
จุดกำเนิดของบรรดาผี
ง่ายตามความเชื่อของ
ๆอีสาน
คน
ในพื้นที่
อืมพื้นที่
พื้นที่นั่น
เออ
อืม
ไม่ต้องคิดอะไรมากเดี๋ยวหนังมันก็เฉลยเออเนาะ
เฮ้ย
แต่กรีด
ธี่หยดธี่หยดหนึ่งก็ไม่เฉลยเลย
แตกไง
<laughs> นี่มันก็ภาค2 แล้วไง
เออ เออยังไม่ใช่เลยนะธี่หยดหนึ่งว่าที่ไปที่มา
ใช่
ที่ไปที่มาจะเป็น
ของผีแล้วมันจะมาแต่ไสไงมันยังบ่บอกอ่ะอัน
ใช่ไง
แต่เออมันก็เริ่มแบบเออ
นี้ก็เลยไปตาม
อืม
เออนี่ไงเขาต้องเฉลย
เพราะมันมีน้าช่วยแต่มันมีก่อนน้าช่วยอีกไง
อืม ใช่
เออ
อ่า
ผีต้นกำเนิดอะ
ใช่
โอ้เหมือนไททันเลยอะไรเนี่ย
น่ากลัวมากพูด
อะไร อ่ะ
ไปเบิ่งคือสิขนลุกขนหัวโพงอยู่ตลอดเวลาระแวงอะนะ
อืมๆๆเออ
ว่าตัวใดเป็นตัวใด
อืม
ใช่ไป
เราจะต้องไปแบบ IMAX ที่พารากอนใช่ไหมเฮ้
อุ๊ย
พารากอนเลยเหรอเออ
ยอย่างเดียวโอ้ย
เนาะ
อุ๊ย
ต้อง IMAX เท่านั้น
อืม
แต่บางคนจะไปดู IMAX แล้วปิดตาตลอดเนี่ย
เอ้า ไม่ได้นะ มันแพงนะแม่
อุ๊ย
ກະຖ້າຕິດຕາມນຳກັນເນາະທຸກຄົນ ວ່າມັນແບບໜັງຈະອອກມາເປັນແບບໃດ ແລ້ວພວກເຮົາກໍຈະໄປເບິ່ງ ແລ້ວກໍຈະມາຣີວິວໃຫ້ຟັງຫັ້ນແຫຼະ ວ່າໄປເບິ່ງແລ້ວເປັນຈັ່ງໃດ ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດ. ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ແບບເຫັນອີ່ຫຍັງ ເຮົາກໍເບິ່ງແຕ່ສາມຕາ ຕາສາມຄູ່ເນາະ ອາດຈະມີຄົນອື່ນໆເຫັນຈຸດທີ່ມັນແບບ ອຸ້ຍ ອັນນີ້ກໍໜ້າຈະເປັນປະເດັນ ເອົາມາລົມກັນໄດ້ນະ ກໍຄອມເມັນແລກປ່ຽນໄດ້ເດີ້ທຸກຄົນ.
ใช่เลย
ແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດໄລ້ ກົດແຊ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັບຈຸດຈີ່ພວກເຮົາເນາະ ໃນການເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປ ແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນເພື່ອບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆ. ສຳລັບມື້ນີ້ແມ່ນລາໄປກ່ອນ ບາຍບາຍ.